สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANNEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศจีน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า หยินหยางข้ามพรมแดน 2023 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อจู่ๆมีเหตุการณ์ตายอย่างเป็นปริศนา พวกเขาจึงพยายามค้นหาคำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับณหมู่บ้านเทียนซุย ในช่วงเวลาตี 3มีงานมงคลสมรสได้เกิดขึ้น ซึ่งเขาว่ากันว่านี่เป็นการแต่งงานของเทพเจ้าแห่งน้ำผู้ที่คอยช่วยให้ชาวบ้านมีอยู่มีกิน โดยหลินซิ่วหญิงในหมู่บ้านก็คือผู้ถูกเลือกให้มาแต่งงานในครั้งนี้ แต่พอเวลาผ่านไป 20 ปี ก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะครับ เมื่อจู่ๆมีหญิงสาวได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เฮียรองผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็บอกว่านี่อาจจะเป็นอาถรรพ์จากเทพเจ้าแห่งน้ำ เขาบอกกับเฒ่าแก่เจ้าว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามประเพณี ซึ่งเฒ่าแก่ก็เห็นด้วย เนื่องจากพวกเขาเป็นเพื่อนกัน แต่สองพ่อลูกอย่างอาเก้ากับอาหลิน พวกเขาก็ไม่เชื่อนะครับ อาเก้าที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน เขาบอกว่ายังไงก็ตาม ต้องหาตัวหลินอี้ให้เจอ เขาจึงสั่งให้หลินเป่า ติดต่อไปหานักดำน้ำ จนได้พบกับเหยียนเหยา นักดำน้ำมืออาชีพที่กู้ศพมาแล้วทั่วสารทิศ เขากู้ทุกอย่างยกเว้นระเบิด และพอมาถึง ทุกคนก็เห็นว่าในเรือของเขา มันมีศพติดมาด้วย เหยียนเหยาก็บอกนะครับ ว่านี่คือศพที่เขาเพิ่งกู้มา แต่เขายังไม่ได้ไปส่ง เพราะเขารีบมารับงานนี้ต่อ เขาจึงบอกว่าอยากจะได้ตุ่มสักใบ เพื่อที่เขาจะแช่ศพเอาไว้ ต่อมาก็ถึงเวลาที่จะตามหาลินอี้ หญิงสาวที่หายตัวไปนะครับ โดยชายแก่ที่เป็นอาจารย์ เขาก็ได้ทำพิธีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นเหยียนเหยาก็ดำลงไปในน้ำ จนเวลาผ่านไปสักพัก เขาก็ได้โผล่ขึ้นมา แต่ก็น่าแปลกใจ เมื่อเขาบอกว่าข้างล่างไม่มีอะไรเลย อาหลินที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงรีบไปหาลุงชิง ซึ่งเขาคือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ แต่เธอพยายามถามสักเท่าไหร่ สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบ เนื่องจากลุงชิงเขาพูดไม่รู้เรื่อง และเหมือนว่าเขาจะหวาดกลัวอะไรบางอย่างอีกด้วย พอถึงตอนค่ำอาหลินกับเหยียนเหยาก็ได้ไปถามกับหลินเป่า ว่าวันนั้นมีคนอื่นเห็นเหตุการณ์อีกไหม หลินเป่าก็บอกว่าไม่ เขาบอกว่ามีแค่ลุงชิงคนเดียว แต่เขาก็รู้สึกแปลกๆเพราะตอนที่หลินซิ่วแต่งงานครั้งแรกลุงชิงไม่มีอาการเป็นแบบนี้ พอถึงตอนเช้า เฮียรองก็ยืนยันคำเดิม เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นอาถรรพ์จากเทพเจ้าแห่งน้ำเทพเจ้าอยากได้ภรรยาอีกคน เขาจึงจับตัวหลินอี้ไป อาหลินที่ได้ยิน เธอก็บอกนะครับว่านี่มันยุคสมัยไหนแล้ว และเธอก็ไม่เชื่อว่าเทพเจ้าแห่งน้ำจะมีอยู่จริง ขณะเดียวกัน อาเก้าก็ได้เดินเข้ามา เฮียรองจึงบอกว่า ลูกของเจ้านี่หัวแข็งเหมือนกับเจ้าเลย และเมื่อคืนก็ได้ข่าวมาว่าเธอแอบไปอยู่กับชายที่รับกู้ศพเขาจึงได้เตือนว่าถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆเดี๋ยวจะผิดผีเอา กลางดึกในคืนเดียวกัน ทางด้านเหยียนเหยา ก็เห็นว่ามียายแก่คนหนึ่ง กำลังเดินพูดอยู่คนเดียว เขาที่รู้สึกแปลกๆจึงแอบสะกดรอยตามไป แต่ถึงจะเดินยังไง ก็ตามยายแก่ไม่ทันนะครับและในตอนนั้นเขาก็ได้พบกับอลินที่มาทักทางด้านหลัง เขาที่ตกใจก็เกือบจะต่อยเธอเข้าให้ จากนั้นเธอก็ได้ถาม ว่าดึกดื่นป่านนี้เขามาทำอะไรอยู่ที่นี่ เขาก็บอกนะครับว่าเขาเห็นยายแก่เดินพูดอยู่คนเดียวเขาจึงจะตามมาดู อาหลินก็บอกว่าใช่คนที่ยืนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า พอเขาได้หันไปดู หัวใจของเขาก็แทบหล่นไปที่ตาตุ่ม เมื่อเขาเห็นว่ามียายแก่ ได้มายืนอยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้อาหลินก็บอกนะครับว่านี่คือคุณยายหวังเป็นหมอผีประจำที่นี่ และบ้านของแกก็อยู่ข้างบนนี้ ต่อมา ในขณะที่กำลังจะกลับบ้าน จู่ๆเยียนเหยาก็บอกว่า เขายังแปลกใจไม่หาย ว่าทำไมตอนที่เขาดำน้ำเขาหาร่างของหลินอี้ไม่เจอ จะเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าร่างของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ และพูดยังไม่ทันจะขาดคำ จู่ๆก็มีตัวประหลาดได้พุ่งเข้ามาเล่นงานพวกเขานะครับแต่โชคดีที่พวกเขาหลบทัน และในตอนนั้น อาจารย์ก็ได้เข้ามาช่วย เขาเล็งปืนไปที่ตัวประหลาดแต่ก็ไม่สามารถยิงได้ แถมอาจารย์ยังพลาดท่าถูกมันข่วนเข้าอีกด้วย เช้าวันต่อมา ข่าวในหมู่บ้านก็ดังสะพัดเมื่อมีคนไปพบว่าคุณยายหวัง ได้เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา และอลินก็พบว่าลุงชิง ก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งสถานที่ตรงนั้นก็เป็นท่าเรือที่เหยียนเหยาใช้อาศัยอยู่ ชาวบ้านจึงคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ต้องเป็นฝีมือของเขาแน่ๆ ทางด้านอลินก็พยายามอธิบาย ว่าทุกคนนั้นเข้าใจผิดแต่ถึงจะพูดยังไง พวกเขาก็ไม่สน เหยียนเหยาที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีเขาจึงกระโดดน้ำหนีเอาตัวรอดเสียก่อน พอถึงตอนค่ำเหยียนเหยาก็ได้แอบไปหาอลินที่บ้าน ทางด้านอลินก็บอกว่าตอนนี้อาจารย์ของนายถูกจับตัวเอาไว้ และพวกชาวบ้านก็ตามหานายไม่หยุดพอได้ยินแบบนั้นเขาก็งง ว่าทำไมเขาถึงโดนใส่ร้ายเขาจึงจะหาคำตอบกับเรื่องนี้ให้ได้ ตัดฉากมาที่อากาว ในขณะที่เขาเดินอยู่คนเดียว จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ดังมาจากด้านหลัง พอหันกลับไปดู เขาก็เห็นว่าเป็นอลินที่แต่งตัวคล้ายกับคนตาย เขาจึงได้ถามว่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ แต่เธอก็บอกนะครับว่าเธอไม่ใช่อลิน เธอคือหลินซิวที่ตายไปเมื่อ 20 ปีก่อน พอได้ยินแบบนั้น อาเก้าก็สตันไปสักพัก จากนั้นเขาก็ร้องไห้ พร้อมบอกว่าขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป ขณะเดียวกัน เหยียนเหยาก็ได้เดินออกมาจากมุมมืด ซึ่งหนังก็ทำให้เรารู้ว่า นี่คือแผนการล้วงความลับของพวกเขานะครับ ด้วยความสงสัยอลินจึงได้ถาม ว่าพ่อไปทำอะไรผิดมา อาเก้าที่ยอมจำนน เขาจึงได้เล่าบางอย่างให้กับพวกเธอฟัง เขาบอกว่าเมื่อ 20 ปีก่อน เขากับหลินซิ่วเป็นเพื่อนกัน แต่ด้วยฤทธิ์ของน้ำเมา เขาจึงเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟน จนถึงขั้นมีสัมพันธ์สวาท แต่พอเวลาผ่านไป3 เดือน คุณยายหวังก็แอบมาบอกกับเขา ว่าตอนนี้หลินซิ่วกำลังตั้งท้อง พอเขาได้รู้ เขาก็รีบไปถามกับเธอว่ามันจริงหรือเปล่า ทางด้านหลินซิ่วก็บอกว่าจริง แต่เธอพยายามบ่ายเบี่ยง ว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของเขา และที่มันเป็นแบบนี้ คือเธอพยายามปกป้อง ไม่ให้เขาพ้นจากตำแหน่งผู้นำหมู่บ้านนะครับ เพราะถ้ามีคนรู้ว่าเขาทำผู้หญิงท้องก่อนแต่ง เขาต้องถูกลงโทษแน่ๆ เธอจึงได้จัดฉากว่าเธอตั้งท้องกับผู้ชายคนใหม่ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ข่าวที่เธอท้องก็เกิดรั่วไหล นั่นจึงทำให้เธอได้ถูกลงโทษ เขาที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เขาจึงรู้สึกผิดตลอดมา พอถึงตอนเช้า อาก้าวก็ได้รับผิดชอบ โดยการลาออกจากผู้นำหมู่บ้านนะครับ และแน่นอนว่าคนที่จะขึ้นแทน ก็คือเฮียรองคู่แข่งของเขานั่นเอง หนังจึงได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า สิ่งที่หลินซิ่วทำมันคือเรื่องจริง เพราะเธอรู้มาว่าการล้มตำแหน่ง ถูกลุงชิงวางแผนเอาไว้ เพื่อที่เขาจะให้เฮียรองขึ้นมาเป็นแทน และหลังจากที่อาก้าวได้ลาออก เขาก็ได้ไปที่สุสานเพื่อจะขอโทษกับหลินซิ่ว แต่ยังไม่ทันจะพูด จู่ๆก็มีตัวประหลาด ได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเขา แต่โชคดีที่เหยียนเหยาได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทัน แถมพวกเขาก็สามารถจับเจ้าตัวประหลาดได้อีกด้วย และตอนนี้ทางด้านอลินก็เหมือนจะพบความผิดปกติที่รูปถ่าย แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆก็มีใครบางคนได้เข้ามาเล่นงานเธอ และหนังก็ได้ตัดมาที่เฮียรอง ตอนนี้เขาได้มาดูตัวประหลาด ซึ่งก็เห็นว่าไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือเหอหมิง ลูกชายของเฒ่าแก่นั่นเอง พอเฒ่าแก่ได้เดินเข้ามา เขาก็บอกว่าตอนนี้ได้จับตัวอลินเอาไว้แล้ว อาก้าวจึงบอกนะครับ ว่าอย่าทำอะไรลูกของเขาเลย ถ้าจะทำให้มาทำเขาคนเดียว เฒ่าแก่ก็บอกว่าดี เพราะที่เขามาในวันนี้ คือเขาจะมาแก้แค้นให้กับลินซิวหญิงที่เขาพบเมื่อหลายปีก่อน พอได้ยินแบบนั้น อาก้าวก็งง เพราะเขาคิดว่าเธอน่าจะตายไปแล้ว แต่ไม่ใช่นะครับ หนังได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า หลังจากวันนั้นเธอได้ไปโผล่อยู่ที่ริมแม่น้ำด้วยสภาพที่อิดโรย เฒ่าแก่ที่ไปเจอจึงได้เข้าไปช่วยเธอเอาไว้ และตอนนั้นเขาก็เห็นว่าเธอกำลังตั้งท้องอ่อนๆเขาจึงดูแลเธอจนได้คลอดลูกออกมา แต่เธอก็น่าสงสารเธอเหมือนกับคนบ้าพูดคะยั้นคะยอให้ลูกไปจัดการกับใครบางคน พออาก้าวได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แต่เฮอมิงก็บอกว่าเขาเพิ่งจะเป็นห่วงเธอหรอ อาก้าวก็บอกนะครับ ว่าเขารู้สึกผิดมาตลอดและเขาก็จะคืนความยุติธรรมให้กับเธอพอพูดจบเขาก็คว้ามีดปิดชีวิตตัวเองในทันที แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเฮอมิงเขาบอกว่าเป้าหมายต่อไปนั้นคือเฮียรองเขาพูดด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เฮียรองที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีเขาจึงสั่งให้ลูกน้อง จับตัวเฮอมิงกับเฒ่าแก่ไปขังเอาไว้ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆก็มีใครบางคนได้มาเล่นงานเขา ซึ่งคนคนนั้นก็มีหน้าตาคล้ายกับเฮอมิงมากๆตัดฉากมาที่เหยียนเหยา ตอนนี้เขาได้ตามหาอาหลินเจอแล้ว โดยเขาพบว่าเธอถูกจับมาขังไว้ในโลงศพ อาหลินที่เริ่มมีสติ ก็บอกกับทุกคน ว่าเฮอมิงนั้นมีฝาแฝดซึ่งยืนยันจากรูปถ่ายที่เธอได้เห็น พอได้รู้แบบนั้นพวกเขาก็พากันออกตามหา จนสุดท้ายก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังจับตัวเฮียรองเอาไว้ เขาให้เฮียรองสารภาพต่อหน้าทุกคน ว่าทำอะไรกับแม่ของเขาบ้าง เฮียรองก็บอกนะครับว่าคนที่ทำให้ข่าวรั่วไหลคือเขานั่นเอง ในวันนั้นพวกเขาพยายามจะไปขู่เอาเงินปิดปากแต่เธอไม่มีให้ แค่นั้นยังไม่พอพวกเขายังพลั้งมือฆ่าชายหนุ่มจนตาย แต่ด้วยความกลัว พวกเขาจึงโยนความผิดให้กับเธอ นั่นจึงทำให้เธอได้ถูกลงโทษ และนี่คือเหตุผลที่เขาจะมาแก้แค้นนะครับทางด้านเฮียรองก็พยายามขอร้องว่าปล่อยเขาไปซะ แต่ถึงจะพูดยังไง ชายคนนั้นเขาก็ไม่สนเขาคว้ามีดจัดการกับเฮียรองทันที จากนั้นเขาก็กระโดดลงไปในน้ำ พอเฒ่าแก่กับเฮอมิงมาถึงพวกเขาก็เสียใจนะครับแต่มันก็มีเรื่องที่น่าอึ้งไปมากกว่านี้ คือจู่ๆเฒ่าแก่เขาสารภาพว่าแท้ที่จริงแล้วเขาคือคนที่ฆ่าหลินซิ่วตาย เฮอหมิงที่ได้ยินก็ทำหน้างง เฒ่าแก่จึงบอกว่าวันนั้นหลินซิ่วไม่มีสติเธอตะโกนโวยวาย เขาจึงพยายามจะทำให้เธอเงียบโดยการใช้มือปิดปากแต่เขาไม่รู้ว่ามือของเขาดันไปอุดจมูกของเธอด้วย นั่นจึงทำให้เธอเสียชีวิตคาที่ พอเฮอหมิงได้รู้แบบนั้นสมองของเขาก็รับไม่ไหว เขาเสียสติหัวเราะอย่างกับคนบ้า และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ตามสไตล์หนังจีนสมัยใหม่ ส่วนมากหนังจะเล่นกับปมปริศนาทำให้คนดูได้ลุ้นตลอดเวลา สำหรับคอหนังผีแล้ว อาจจะไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ นี่เป็นเพียงการสปอยหนังเท่านั้น ถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และก่อนที่จะจบคลิป ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ